ได้เวลาแล้วครับได้เวลากินข้าวแล้วครับกินข้าวเที่ยงข้าวนี่ครับ แดดก็ร้อน ฝนก็บ่ตกครับ วันนี้ครับ เวลาเดิมเวลาเก่าครับหมูปิ้งครับหมูปิ้งครับ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งใส่ โคกครับบวกตีนไก่ เรียบร้อยครับ ขวดลงครับขวดลง โอ้ยครับแต่แดดจังซี่ครับ เผ็ดเผ็ดครับ สุดยอด คือตำบักหุ่งแหละครับพี่น้อง ฟังเสียงเพ่นเสียงคีนเสียงแค้นไป กินข้าวไป บ้านอยู่บ้านครับ อันนี้ก็ ติ๊บข้าวเหนียวครับ อันนี้ก็ ขนมจีนครับ นี่ครับ อาหารครับ เบื้องใกล้ๆครับเบื้องใกล้ๆมันยังสิ อลังการครับ คุณครับ เอ้ยครับ หิวเสร็จแล้วผู้ลองคนหิวหิวหิว อันนี้ก็ ข้อหมูครับมักไว้เตรียมย่างสำหรับเพื่อนๆครับ สั่งได้ครับโอเคนะครับ See you ครับ